สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งรถเกี่ยวรุ่นใหญ่ครับผมรถเกี่ยว รถอุ้มครับผม อุ้มละสองตันนะครับผม อุ้มละสองตันเขางามๆครับพี่น้องเขา เขายืนครับผม สวยงามมากเขา อุ้มละสองตันไปแต่เที่ยวหนึ่งครับผม เที่ยวที่สองกำลังจะเต็ม กำลังจะเต็มเขามันหนาครับผมพี่น้อง เขาหนา รถเกี่ยวรุ่นใหญ่ครับ เขาหน้าหนาเขายืนนะสิโอ้ยสุดยอดแล้วครับผม แลนไว้เลยครับ รถเกี่ยวมากแต่แบบนี้แหละครับผม ใกล้จะเต็มแล้วครับผมเนี่ยกำลังเกียร์ เกียร์อาร์ตเอาพุ่นพูนนะครับผม อุ้มที่สองครับผมไปแล้วอุ้มหนึ่ง อุ้มละสองตัน เต็มนะครับ โชคทวีการช่างครับผม สินทรัพย์รุ่งเรือง รถใหญ่นะครับผมรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ รถรุ่นใหญ่ เทใช้รถอีแตนครับผมมัน สองตันครับผมสองตัน เผากระสิเบิดแล้วครับผมพี่น้อง เหลือธงสุดท้ายนะครับผมธงธงสุดท้ายของหมู่บ้านนะครับ เขางามงาม อุ้มที่สองครับผมอุ้มที่สอง จงใส่ถุงปุ๋ย ให้ค่ารถเกี่ยวว่าครับ ของงามครับขนาดครับผมพี่น้อง รถเกี่ยวรุ่นสองตันครับ เหลือธงชุดท้ายตัวนี้นะครับ เหลือเท่าที่เห็นนี่ครับผมหลายเติบอยู่แล้วครับผมอยู่นี่ เขางามครับ เขางามงามครับ เห็ดเขางามงามครับ เขางามแห้ง เป็นเขายืนครับพี่น้องเขายืน เขายืนได้งาม เขางาม เขาพันอินเดียนะครับผม เขายืนเขางามครับผมนี่เขาสวยงามเนี่ย ไปเต็มแล้วครับ โชคทวีการช่างครับผมสิงห์ทรัพย์ เจริญ ทรัพย์รุ่งเรือง คนพูดเนี่ยครับผมเอาสองตันในหลายเสือแล้วครับ เต็มรถดีแตนเลยครับผม เบิดแล้วครับ เบิดแล้ว แล้วไปเกี่ยวต่อครับผมบัดนี้ เที่ยวที่สองครับผมเต็มรถอาญะเลย อันอีแตนคันหนึ่งกำลังมาครับผมที่แกไปบางหันครับ เขางามงามครับพี่น้องเขายืนซ้ำรถเกี่ยวมาคักขนาดครับผมเขาแบบนี้เขาก็อีเตี้ยครับผม เขาไซพันอีเตี้ยเขายืน เหลือแค่นี้แหละครับผมของหมู่บ้านเขาเหลือเท่าที่เห็นนี่ครับผม เป็นรถเกี่ยวรุ่นใหญ่ครับผมรุ่นสองตัน เที่ยวที่สองกำลังสิไปครับ ถ้าคุณมีพี่น้องเพิ่นมาหาคนปูครับ อู้แนมไป กับปูหลายเด้ครับผมพี่น้องเทศกาลหน้าหาปูแล้วครับผมยามนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง พระเจ้า คนกับปูครับ
ก็นี่ละให้นี่ละ
เทศกาลกลกบก้นปูครับผม กับปูหน้า
ตามฤดูกาล
ตัวงามๆครับผมอาหารตามฤดูกาล นี่ครับผมพี่น้องเพิ่นมากลกับปูครับ บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
มันมันบ่แดดแต่มันก็ร่ม
ใช่ต้องเป็นเหรอ คนปูได้ลงเฟซแน่
อืม นี่ครับผม วิธีหาอยู่หากินครับผมอาหารตามฤดูกาลก็ว่าได้ครับผมกับปูมันได้ครับ
ตามฤดูกาลเขาแล้วก็หาคนปู
แม่น เขาหน้าปลาแล้วเฮ็ดหยังเนาะอดว่าได้ดอกคนเคยคนเนี่ย กับปูมันแสบกะดอก <laughs> ในหลายไปเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยว
อ้าวสิ
แม่น มันหอมตัวมันสิหอมกินปูขายดีเด้ผู้ใดขายก๋วยเตี๋ยวไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ต้มปูเฮ็ดเขียวอันเอาไปเฮ็ด น้ำปู ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยว
เฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยว คนปูไปเฮ็ดน้ำก๋วย
ผู้นี้หมาหดกบ
เออผู้นั้นล่ะได้กบ
เอาเบิ่งกบใหญ่ครับผม
กบก็ได้เด้อกบก็มี
กบเอฟ <laughs>
กบก็ได้บ่ได้สักทีเด้
ปูมันตัวงามเนาะมันตัวคล้ายๆนี่นะครับผมตัวกบ ตัวกบ กบไงคือเอิ้นกบไงนี่เนาะ
จ้าแม่น
คันอยู่ในหูคือเอิ้นกบไงแม่นบ่
กบทางง่าย
คันแม่นอยู่ทางนอกจะบ่แม่นกบไง <laughs> คือกบธรรมชาติครับผมกบธรรมชาติ นี่แหละครับผมนี่ เก็บเอาเก็บเอาแต่ว่า อยากเลิกแหน่จังน้อยเนาะ
จ้าเลิกอยู่
นี่ครับผมวิธีหาปู ก็สิมีตัวน้อยตัวใหญ่
น้อยตัวใหญ่
กำลังมาครับผมพี่น้องเพิ่นบ่ไหนได้พุ่นน่ะช่วงเย็นๆเพิ่นผมค่ำพุ่นนะครับผม จะได้หลาย โอ้มาน้ำน้ำกันหลายคนตัวนี้
มานี่ละมาทางนี้ละ
มารถปิกอัพเลย
จ้ามาลงปิกอัพ
มาแตะบ้านไหนครับผม
มาจากบ้านอันอำเภอกระนวนพุ่นละบ้านพักน้ำพุ่นละ
มันพักน้ำ
จ้า
พักน้ำ
บ้านผักน้ำอำเภอกระนวน
ไอ้แถวน้องโกแถวนั้นเพิ่นก็มาประจำตัว
จ้าจ้า
นี่ในน้องโกในอันเนี้ย บ้านน้องนู่หมดนะ
แม่น
ก็จะมาเกี่ยวมาคนประจำ
มาคนประจำ
อืม เอาไป คนแล้วมือมันจันไปว่างขายเด้อตลาดนัดบ้านน้องนู่ บ่คู่กันดอก
สิได้ขายบ่ได้เลย
เอากระปูนานี่
ต้องขายอยู่บ้านก็บ่คู่กันคือกัน
ผู้เฒ่าเห็นก็อดบ่ได้ดอกซื้อ นี่ครับผมก็จะได้แต่ละตัวก็ <laughs> ยากเติบอยู่เด่น
ก็สิได้แต่ละ
เขาเจ้าขายโลจักบาทบ่นี่เดียวนี่
ที่บ้านเพิ่นขายโลละร้อย
โลละร้อยบ่
แม่
โอ้ กระปูก็จะได้โลหนึ่งครับพี่น้องเบิ่งเอา ผู้ใดซื้อโลละร้อยจะไปต่อเพิ่นเด้อครับผมก็จะได้แต่ละโลผมเบิ่งเอาครับผมเนี่ย นี่ครับผมวิธีหาก็จะได้โลหนึ่ง <laughs> ก้นเอา บางหู้ก็ จกเอาจนสุดแขน
บางหู้ก็บ่ได้บางหู้ก็บ่ได้ บางหู้ก็ได้
นี่ครับผม
หู้นี่ท่านได้ได้อยู่หู้นี่
หาปูนาครับผมปูนาปูธรรมชาติอาหารตามฤดูกาลครับผมพี่น้อง
หู้นี่ท่านได้เห็นอยู่
เอาเอา เอาเป็นไฮเป็นไฮไปเลยบ่
คนไปเบิดอยู่ให้เหรอว่าแต่มัน ได้ได้กับปะ
อยู่ทางคนก็มีเด้อครับผมสามคน เขาหนาเขาหนาครับผมเขาหนาเขายืน แค้นนะบ่ แค้นนะบ่ แค้น <laughs> แค้นก็เป็นนะครับผมยางไว้ฝ่าแห้ง ดีครับผมเขาแค้นบ่ได้มาดึงออก สำหรับเขายืนครับผม ไว้แห้ง รถเกี่ยวเพิ่นมักให้หน้าให้ใหญ่ๆเขายืนยืนครับผม เขาแบบนี้ยิ้มเลยล่ะครับผม ไปไว้ รถอุ้มเงินทองครับผม อุ้มเงินทอง ไว้อยู่ด้วยครับพี่น้องใกล้สิ เสร็จแล้วครับผมให้หน้าให้ไงให้นี่ ไปแล้วสองอุ้มครับผม นั่นผม มาแต่เทิงผลครับผมคล้องนี่ แต่มองต้นไม้ผลนะครับลงมานี่ มาหอดนี่ ไปแล้วสองอุ้มครับผม อุ้มละสองตันผลนะครับผม ไหวแห้งครับผมพี่น้องไหวไหว อุ้มเงินทอง สามเที่ยวเบิดพอดีครับผมให้หน้าให้ บรรยากาศนก นกมันหากินครับผมมันไปกับรถเกี่ยว เขาก็ใกล้สิเบิดแล้วครับผม เดี๋ยวเท่าที่เห็นเนี่ยแหละครับ เบิดหมู่บ้าน ไอ้ข้องเดียวข้องสุดท้ายครับผม หนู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  มีหนูมีหนูมีหนู เขาสิเบิดนี่สิมีหนูครับ เห็นบ่ ไม่ได้วะ นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม นี่ไหมนี่ไหม นี่มันหมุนอยู่นี่ไม่ยัง หมุนอยู่นี่ ถูกปะ เห็นปะ เอา <laughs> เอาไปหมดแล้ว ข้างหลังข้างหลังมันเข้าไปพูดเราคุณ มันมันเข้าไปสั่นเหรอ อย่าหายอีกหายอีกหายอีก มันจะเข้าหาม นั่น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  นั่นนี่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  โอ้ตัวใหญ่เลยครับนี่นี่นี่ เร็วเร็วเร็ว อยู่ปะ จับหางจับหางจับหาง โอ้ ดึงหางดึงหางโอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่
ตอนที่แดงมันกัดที่แดงมันกัดขาข่อยไหม
<laughs> ไปนั่งทับมันเนาะ โอ้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง เวลาดีเวลาดีเข้าห้อมแล้ว หนูเถิงหนูเถิงหนูโทนครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ เบิดแล้วครับผมเข้าให้นี่เบิดแล้ว เข้าเบิดครับผมนี่คือรางวัล <laughs> นี่คือรางวัลครับผม
แต่ว่ามันน่าเสียดายคนนี้
เนาะ มันมันเอากว้างคนคนบ่พอเนาะ มีเขาคอนคอนจังสิ ช่วงเขาคอนคอนเขาต้องลาดซอยกัน นี่คือหนูครับผมนี่หนูใหญ่ เขาเบิดแล้วครับผมหน้าตรงนี้ เดี๋ยวอยู่แปลงทั้งนั้นครับผมไม่รู้ว่าเพิ่นจะเกี่ยวมื้อนี้บ่ ผลครับผม ได้สองอุ้มสองอุ้มกว่าครับผมประมาณหาตัน ประมาณหาตันนี่ครับผม ไอ้หนูตัวหนึ่ง <laughs> หนูใหญ่ครับผม เขาเบิดแล้วครับผม หน้าทงผลคนละเจ้ากันครับผมเหลืออยู่สองเจ้า ก็สิเกี่ยวมื้อนี้แหละครับผม ตรงนี้เลยสองอุ้มกว่าครับผมกำลังสิเทนี่อุ้มหนึ่งครับผม โอเคครับผมพี่น้อง เกี่ยวเขา หน้าปีครับผมรถอุ้มรุ่นใหญ่ครับผม ก็สิประมาณนี้แหละครับผม ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ